สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกนกศศิวรรณขออนุญาตใส่เสื้อยืดนะคะ เพื่อประกอบ การเรียนการสอนนะคะ เป็นเสื้อลายด่าง เพราะอะไรเราลองเดาดูซิ ครูจะแนะนำพันไม้ที่กำลังฮิตกันมาก กระแสกำลังมาแรงนั่นคือไม้ด่างค่ะ เรามารู้จักตัวแรกกันก่อนนะคะ อันนี้คือกวักเงินด่างค่ะลูก กวักเงินด่างนะคะ ถ้าลำมันยาวขึ้นมาอย่างนี้แล้วหนูตัดเลยค่ะ มันจะมียางหน่อยนึงนะคะ ให้ยางมันแห้ง แล้วก็ไปชำใส่ดิน ดินทรายก็ได้ ดินร่วนก็ได้ ใส่ภาชนะ ใส่แก้ว ใส่ขวดตัก อันนี้ครูชำได้ประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะ รากเริ่มออกแล้วนะคะ กวักเงินด่างนะคะ ชนิดที่สองเตยทองด่างค่ะ อันนี้ขยายพันธุ์โดยการแยกกอเนี่ยครูกำลังจะแยกเพราะมันกอใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เตยทองด่างขยายพันธุ์โดยการแยกกอนะคะ ชนิดที่สามสีทองเหมือนกันค่ะ ไผ่ฟิลิปปินส์ด่างทองนะคะ อันนี้ลำที่มันยาวขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัดออกปักชำค่ะชำใส่ดินนะคะ ไผ่ฟิลิปปินส์ทองด่างนะคะ ทีนี้มาดูจะมีด่างอะไรอีกบ้าง ลิ้นมังกรแคะค่ะ อันนี้ขยายพันธุ์โดยแยกหน่อนะคะ หรือเราจะตัดใบ ใบที่มันแก่จัดอย่างนี้เนี่ยลูกใบข้างล่างเนี่ยมาชำใส่ดินไว้หรือชำน้ำก็จะออกรากนะคะ มีเงินมีทองอ่ะต่อไปรวยไม่เลิกค่ะ เสียดายดอกพึ่งร่วงนะคะ ถ้าเราใช้ใบที่แก่จัดอย่างนี้พอเห็นอย่างนี้ครูจะชอบเอาไปเสียบดิน เสียบดินแล้วมันก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะ หรือจะใช้หน่ออย่างนี้ลูกหน่ออย่างนี้ที่มันแตกออกมานะคะเนี่ยแตกเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กๆ ปลูกใหม่ชำใหม่ แต่ถ้าใช้ใบตัวนี้ครูใช้ใบ ใช้เวลาค่อนข้างนานแต่จะแตกพุ่มสวยค่ะ วันนี้เรารู้จักไปกี่ชนิดคะไผ่สีทองด่าง รวยไม่เลิก ลิ้นมังกร เตยทอง กวักเงิน เป็นไงคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ วันนี้เรามารู้จักไม้ด่างกัน สี่ห้า ชนิดค่ะ